เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆคนคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BeerzoS และวันนี้ผมกับผองเพื่อนก็อยู่กันในเกม Overcooked ภาค สอง นั่นเองนะครับผม ก็สำหรับเกม Overcooked นะผมเป็นเกมแนวทำอาหารนะครับผมแบบ co-op นะครับก็สามารถเล่นได้ทั้งหมดสูงสุด สี่ คนนะครับผมก็วันนี้ผมกับผองเพื่อนก็จะมาทำการทำอาหารให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าทำอาหารในเกมมันจะยากขนาดไหนกันเชียวนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาว่าเกมนี้ค่อนข้างยากนะครับผมแล้วก็ทำให้ความสามัคคีความปองดองของเรานั้นแตกคอกันนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูว่าผมกับเพื่อนๆจะทำให้ครัวนี้เละขนาดไหนนะครับผมเอาละครับก่อนจะเริ่มเนี่ยผมขอคนละหนึ่งไลค์และถ้าคุณผู้ชมทุกคนพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยนะครับผม
ก่อน
โอเคลุย New Game ด่านที่หนึ่ง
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 ยากนะเว้ย
ตูตัวเรียก
ชิวๆชิวๆมันไม่มีอะไรยากกันแล้วเกมเนี้ย
เรื่องนะ
จุดเดียวนะ
<laughs>
ใช่ตัวเดียวไม่ยากหรอก
เอ๊ะมาข้ามได้ไหมเนี่ย
ด่านอะไรวะเนี่ย
โทษที
ด่านไม่ได้ข้ามไม่ได้หรอก
เอ้ยเป็กบาร์
อ่าแปลแล้วครับแปลแล้วครับแปลแล้วครับรบกวนแปลด้วยครับ
มันอุ้ย เออูเออู
มีคนกดข้ามกูอ่านไม่ทัน
<laughs> ไอเกมไม่กดอ่ะ มันบักไปว่าอะไรเมื่อกี้เนี่ย
มาเริ่ม What
เมื่อกี้ไม่ได้เขียนว่าแบงค์เหรอ
บักเนี่ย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 บลับลับักเนี่ยแปลว่าอะไรนะ
เอามาเอา มาเอาเว้ย
<laughs> What do you mean in dangerous don't be silly อีวูเอโอเอไป
ใครมาสักเอ้ย
นี่
อะไรเนี่ย
โอเอโอเอ
มึงเห็นคนสเปซบาร์ไหมล่ะ
โอเอโอเอ
โอเคโอเค
รู้อยู่เลยใครไม่ต้องสืบ เอาง่ายสรุปง่ายคือเขาบอกว่าตอนนี้พระราชากำลังหิวมากบอกครับ
ฮะ
พระราชาหิวที่อะไรซอมบี้วะ
ก็ตอนนี้เราอาหารก็กำลังกลายเป็นพิษ
โอเอโอเอ
อันนี้เริ่มพูดเป็นภาษาคนละ
คือเอาง่ายตอนแรก ตามปกติแล้ว เราเป็นคนบริโภคอาหารนะตอนนี้เอาอาหารจะบริโภคเราแทนแล้ว
ก็เอาง่ายๆคืออาหารมันจะแดกเรานั่นแหละ
อืมประมาณนั้นแหละซึ่งเพราะงั้นเราก็ต้องรีบทำอาหารเพื่อให้อาหารกินอีกทีนึง งงไหม
อืม อาหารมาเป็นออเดอร์เลยนะ เอ้ยโอ้
เดี๋ยว
ใครมันขยันกด spacebar จังเลยอยากจะเจอหน้าโหแค่ตัวเดียวก็ยับแล้ว
ไอ้หันผักมาแล้วแล้ว
วัตถุดิบ
กดอะไรอ่ะกดอะไรเก็บอ่ะอ๋อ
วัตถุดิบกด spacebar ไง
อันนี้วาง
อู้
เอาเอาไปสับเอาไปสับเอาไปสับ
เอานี่ไม่ใช่กูเลยเนี่ย
แล้วก็เอาจานอันนี้อ่ะอาจารย์ไป
จานจาน
เอาจานจานอ่ะจานเอา
เอาไปใส่เอาไปใส่
เอาไปใส่เอาไปใส่
เอา
เอาจานจาน
เอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟ
เอาไปใส่จานสิ
เสิร์ฟเสิร์ฟสวย
กดอะไรสับอ่ะ
สับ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 
กดอะไรสับอ่ะ
ไม่รู้กูยังไม่อยู่ฝั่งสับ
มะเขือเทศหน่อยครับมะเขือเทศ
control control control
อ่าลืมอาจารย์ให้โทษที
เอาไปไป เฮ้ยอันนั้นมีผักด้วยเฮ้ย
มะเขือเทศเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งต้องมีผักด้วยต้องมีผักด้วยเอาเอาผักไปใหม่เอาผักไปใหม่
แล้วกระหล่ำปีอะกระหล่ำปี
เอากะหล่ำปีไปใหม่อะไปสับไปสับไปสับแล้วมาเอ้า
อ่ะเดี๋ยว
มึงเอ้ยมึง
ไม่มันยังไม่ได้ไง
มึงเสิร์ฟผิดใครเอาไปเสิร์ฟว่าไอ้เขียว เอามะเขือเทศมาใส่จานนี้
อ่ามะเขือเทศใส่จาน
เออใส่แล้วใส่แล้วเอา
อ่า
เดี๋ยวจาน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 
อ่าเนี้ยอันนี้อันนี้ อันนี้สามอย่าง
จาน
control control
อ่ะ ใส่
เออ
control มา control มาพอพอใส่
ขาดไอ้นี่กันขาด
มัน
เสร็จอะ
ไอ้แตงกวา
มันมีอยู่ที่เขียงอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ขาดแตงกวา
แล้วก็เอาไปให้แล้ว
แตงกวาก็ทับทับสับตรงไง
นั่นน่ะขาเขียงอยู่อันนึงน่ะแตงกวาน่ะ
เออ
เรียงไปเรียงไปมีหน้าที่แค่สับอะ
เอาเออ สวย โทษทีลืม
มึงส่งมึงส่งอะไรมากู
อ่ามะเขือเทศ
เดี๋ยวกูเรียงจานให้กูเรียงจานให้จาน
ไอไอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ไปได้เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอานี่ใส่
เฮ้ยเอาไปดิ
วางสิ
อันนี้ใส่ อาจารย์อาจารย์วางอ่า
กูว่ากูอยู่ตรงนี้ดีกว่า
จานจาน
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้
ว่าอยู่ตรงนี้ดีกว่าไม่ไม่
มึงดูออเดอร์กันด้วยเอาเอากระหล่ำปีมาใส่อ่ากูใส่เอง
เออ
อ่า ก็เลยก็เอาไปทิ้งซะจานเนี่ย
เฮ้ยมึงเป็นอะไรมาหรือเปล่า
เอ้ยเอ้ย
กูเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวรอรอรอใส่กระหล่ำปีอย่าเพิ่งเสียเพิ่งเสิร์ฟนะ
ถังขยะอยู่ไหนวะ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเอาไปวางไว้เอาไปวางไว้รอใส่กระหล่ำปีเสิร์ฟได้
เออเราสั่งกะหล่ำปีเสิร์ฟได้เอา เอาจานมาหน่อยเอาจานมาหน่อย
แป๊บนึง
ล้างจานยังมีเออยังไม่มีล้างจานโอเคยังดีอยู่ เอาเดี๋ยวเอากะหล่ำปีอย่างเดียวไปเสิร์ฟด้วยเอา
อ่า
เดี๋ยว
เอา
แล้วลงกัน
หลบกู
ไม่ให้กูทำไม
ทำไมมันจับคู่ดีจังเลยวะกูอยากชอบเลยวะ
<laughs>
Nice.
control ได้เบียร์ control ได้
ไอ้ต้นเป็นคนเกะกะเลย
มะเขือ
เอานี่นี่เสิร์ฟเสิร์ฟ
พอพอ
มะเขือ
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟอีกจานนึงเสิร์ฟเสิร์ฟอย่า
พอถือพอถือแล้ว control
อ่ะ
เพิ่งใส่
ได้แบบเนี้ย
เสิร์ฟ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 
แล้วจะโยนใส่กูทำไมเนี่ยเฮ้ย
ทำตามออเดอร์ ทำตามออเดอร์ครับทุกคน มึงก็ใส่จานสิ
มะเขือ อ่ะ
กะหล่ำปีใส่จานเสิร์ฟ
อย่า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 
อะไรวะเนี่ยอะไรวะ
ไป ผ่านแล้วมั้ง
อ่า
พวกกูว่างวะเนี่ยว่างเลยเนี่ยไม่ได้
กะหล่ำไปไหน
อ่า
มีใครให้กูสับ
กระลำกระลำ
ทำไมมันมีแตงกวาวะกะหล่ำไม่
เอ้ยกูวิ่งคนเดียวเลยฝั่งเนี้ย
อ่ะเบียร์เอา
เอ้า
อ่ากะหล่ำปีกะหล่ำปีจาน
จัดจานไปทำเดี๋ยวกูส่งอันนี้ให้เอง
มันจัดไม่ได้
ไม่มันเลือกมันเลือกโลให้ใคร
<laughs> ทำมันอยู่ฝั่งนี้
โอเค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 
เอาละ
เออมันไปไม่ได้ไงก็มันก็ล็อกอยู่ล็อกฝั่ง
ชิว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 
ถือว่ามันจับคู่ดีจังอยู่กับไอ
แล้วกูอยู่ใครวะเมื่อกี้
เบียร์
เบียร์
เอาละ
ไอเบียร์มันวิ่งเสิร์ฟมึงก็วิ่งเล่นอยู่ ไอพ่อ
<laughs>
เดี๋ยววิ่งจัดจานอยู่ไอ้ไอ้
ครัว จริงจริงๆอ่ะว่าถ้าเกิดวัตถุดิบมันแบ่งจริงฝั่งมึงแค่นี้ก็ได้ฝั่งมึงคนนึงส่งวัตถุดิบคนนึงคอยคอยหยิบจานคอยหยิบเสิร์ฟก็ได้
เออคือจริงๆฝั่งไอ้ต้นอ่ะควรส่งแค่ไอ้แตงกวากับจัดจานเสิร์ฟแต่ไอ้ต้นมันจัดจานไม่เป็น
เออ เมื่อ เมื่อกี้มึงเห็นไหมโตส่งแตงกวาไปทำสับยับเลยดูแตงกวากองเต็มไปหมดเลยแตงกวา บ้าด้วย
ไม่ไม่คือประเด็นนะคือแย่งแย่งอาหารมาจากเขานะ
เอ้ย
ไปไปไปออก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 
เอาเราเดินได้นะ ออกทำไมอะไม่คุยกับพระราชวงศ์ราชาเลย
ไม่ไม่ไม่คุยไม่คุยนะขออนุญาตไม่คุย
มันยังไม่จำเป็น <laughs> ขออนุญาต
ใช้ใช้งานอย่างกับไอ้
ห้องครัวใส่งานหายโดนทุบให้
แรงงานทาสแบบเนี้ย อ๋อโทษที เราเราต้องไปตอนไหนอ่ะ
ต่อไปไง
ใครขับอ่ะใครขับอ่ะอันนี้ใครขับ
มึงไม่ใช่เหรอ
มึงไงก็มึงเจ้าของห้องไม่ใช่เหรอ
อ้าวกลัว อ๋อโอเคโอเคโอเค
คุณนะครับคุณพ่อครัวใหญ่
เออรอบรอบเนี้ยไม่ต้องไม่ต้องเลือกโลแล้ว
อืม ใจไหมกูบอกว่าอย่าสับ
ทำ <coughs> ตอนนี้ตอนนี้มันยังความความเดือดยังไม่เยอะเท่าไหร่
โอ้
อ่ามีสับกุ้งสับปลานะอันนี้
ปลาหมึกหรือเปล่า
ปลา
โอเค
ปลา
กุ้งกับปลาถูกแล้ว อันนี้ยังไม่อันนี้ยังไม่ยากเท่าไหร่
กูคิดว่าไก่สีฟ้า
มา
แล้วเมื่อไหร่ไปที
อ่า
อ่ะทีนี้มึง
อ้าวกูสับละ
แบ่งหน้าที่กันอ่ะ
อ่ะกูหยิบให้อ่ะหยิบให้มีปลาสองจาน
มา
อ่ะมึงสับมึงสับไอ้เขียว
มาเบียร์เสิร์ฟ
ใส่
กดสับกด
เอา
สวย
อะไรอ่ะ
กด control
ขอโทษ
เสิร์ฟตรงไหนวะ
อยู่ตรงนี้อยู่นี่เออน่ะ
<laughs> อ๋อเสิร์ฟตรงนี้ โอเค
เอาปลาไปส่งด้วยเอาปลาไปส่งด้วยอีกจานนึง
กุ้งมา เอาเอาปลาก่อนเอาปลาก่อนแล้วก็กุ้ง เอากุ้งไป
กุ้งเสิร์ฟสวยเอาปลาอีกปลาจานจานจาน
ปลาปลา เอาจานให้
สวยสวยสวย ใส่เลยเออวางวางไว้ก็ได้เดี๋ยวกูใส่เอง
มึงมึงสับเลยมึงสับเลย
สับสับรัวๆไปเลยตอนนี้มันมีแค่นี้ อ่ากุ้งกุ้งกุ้งปลาปลา
ชิวๆกุ้งกุ้งกุ้ง ปลาเอาไปเอาเอาเอา
อ้าว อ้าว <laughs> จานเปล่า
มันยังไม่มีล้างจานใช่ป่ะ
<laughs> กุ้งกุ้งกุ้ง ยังไม่มียังไม่มี
หนักสุดก็ล้าง
เอากุ้งมาเอากุ้งมากุ้ง
สับ
จานอ่ะ
มากุ้งมา
จำได้
สับสับกุ้งอยู่ไหน
ต่อกุ้งไปละ
อ้าว
ครับ
อย่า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 แย่งกันอย่าแย่งกัน
ปลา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 เบียร์
ปลาปลาปลากุ้งกุ้งไอ้ต้นหยิบกุ้งสับกุ้งหยิบกุ้งสับกุ้งแค่นั้นพอเพื่อน เออวางไว้เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูขโมยกูขโมย
กุ้ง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 
เขาขโมยไปนู่นละ
เฮ้ยกุ้งกุ้ง
เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันมีปลาด้วยไง
มีกุ้งมีกุ้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมันจะคูณไงฮะเผื่อส่งออเดอร์ตามตามมาเนี่ย
มันมีกุ้งสลับปลาอยู่
อ๋อจากจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย
เอากุ้งเดี๋ยวไม่มี
ปลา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 ยับยับเลยตอนนี้ปลาปลาขอจานหน่อย
ปลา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 
วิ่งมาแล้วครับ
มันไม่มีกุ้ง
กุ้งครับกุ้ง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 
เอากุ้งมานี่เอาเอาเอาไว้ที่สิ เออไป
เฮ้ย
เอาปลาไป
ปลาสวย
เอากุ้งไป
กุ้งสองจานครับ
กุ้งไปกุ้งไป
กุ้งสองจานกุ้งสองจานครับจ่า
เอากุ้งไปเอากุ้งไปเอาเอา
เออได้ครับพี่
เอาไปเอาไปเลยกู
เอากูเองกูเองเอาเอาจานไปด้วยดิ
กุ้งยาวๆเลย
กุ้งยาวๆเลยกุ้งอีกจานหนึ่งครับจ่า
เอากุ้งไปเอากุ้งไป
เอากุ้งมากุ้งมาใส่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 
กูสับให้
ไป มีปลาอยู่แล้วหนึ่งจานวิ่งยังไงวะลืม
กุ้งไหมกุ้งไหม
อ๋อโอเคกด alternate ปลานะ โอ้ยอย่าโยนอย่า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 โยนวัตถุดิบลงพื้นครับ มันดูไม่สุขอนามัยเอ้ยขอจานหน่อยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกุ้ง
วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมา
เริ่มตั้งใจเริ่มเงียบนะขออนุญาต กุ้งครับ
กุ้ง
กุ้งเยอะกว่าปลาแล้วเนี่ย
กุ้งครับ กุ้งอะปางครับ จานไปใส่ปางครับ
ไอ้ทามโยนทำไม
ปางครับขอจานหน่อยครับ
ตลกแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
จาน
กุ้งครับ
ปรุงอยู่นี่ตัวหนึ่ง
ปางครับ
ปลาปลาสองตัวปลาสองตัว
อุ้ยพันสี่เลยเหรอ
เออใช่
เราเก่งเลยอะ
มันทำแค่นี้เอง
<laughs>
ใช้สี่ร้อยเอาไปพันสี่
เรา เราอย่างเซียนอะ
โอเค
อ่ะไปดิ เฮ้ย ทุกคนจะนิวกันทุกคน
<laughs> ไม่ไหนวะดิ เก็บวิดีเอาสลีปเลยสัส
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นเขาเป็นอะไรอะ เขาไม่ได้เป็นพ่อครัวได้นะไอ้นั่นนะ
เฮ้ยงานในครัวมันต้องเร็วนะเว้ย มันแข่งกับเวลานะเว้ยช้าไม่ได้
มึงเสร็จแล้วไหมล่ะฮัลโหล
อ๋อ สี่ร้อยหกสิบ
โอ้ ชูชี
โอเค
ข้าวอีก
เอ่อไอ้ทามหุงข้าวใช่ไหมไอ้แฟงสับเดี๋ยวกูจัดจานเสิร์ฟมีเดี๋ยวกูห่อ
อยู่ไหนวะเนี่ยโอเค กูทำอะไรอ่ะ
ทีนี้รอข้าวเดือด กูจัดรอเลย
นั่งอะไรเลย
จัดรอเลยสองจานนี้รอข้าวเดือดเฮ้ เฮ้
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณลูกค้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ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 
เอาใส่เลยนะ
เราเราอะไรดีครับ
ถ้าถ้าข้าวถ้าข้าวได้แล้วใส่เลยนะ กูบอกให้ใส่เลยไงไอ้เหี้ยนี่ฟังรู้เรื่องไหมวะ
ข้าวไว้ปลา สาลายสาลาย
เฮ้ย
เข้าได้แล้วเข้าได้แล้วเอาไปใส่ครับบนสุดสวยจ้า
กำลังสับสน
ไอ้ต้นไปหุงข้าวไป
ไอ้ทำหุงข้าวอยู่
เออ
กูต้องแบกข้าวไหม
ขอสาลายหน่อยจ้า
เอางี้เอางี้งั้นต้นสับ เดี๋ยวกูช่วยทำหุงข้าวโอเคไหม เออ
ไปกัน
เพราะว่า
เดี๋ยวก็เข้าไปสับ
เอ้ยไอ้ชิบไป เอาเอา
ใจเย็นดี
โทษทีโทษที โทษทีโทษที
เฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ไฟ
<laughs>
ใช่สวยสับปลา
เพราะว่าปาล์มไอ้เพราะว่าไอ้นี่มันจะมาบังอะไรเฮ้ย
เอ้ยไปไหนอ่ะเอ้ยโยนไปไหนเฮ้ย
เอา ส่งฝั่งนี้ล่ะ
จ้า
เอาไปฝั่งเสิร์ฟคือฝั่งนู้นเอาไปไว้ฝั่งที่ใกล้ที่สุด
สับสับแต่ปลาต้นไม่ต้องสนใจหยิบไปทำไมน่ะสาลายนะเฮ้ย
เอาสาหร่ายมาสับ
<laughs> สไลด์สับ เนี่ยมันต้องหุงข้าวสองคนมันจะได้ไวขึ้น
โอ้ชิต โอ้ชิต
หาแล้วไม่มีจาน จานเฮ้ย
กูไม่ได้ที่แค่ใส่เอาเอาข้าวไปใส่จานให้พวกมึงก็เฉย
เอากูหยิบปลามาทำไมอีกเนี่ย
งั้นเอางี้ทำหุงข้าวกูเรียงจานให้ปะ
เฮ้ยอย่าเบียดกู
ยากมาก
อย่าอย่าเบียดอย่าเบียดกันในนี้ครับขออนุญาตเลย
เฮ้ยหัวหน้าชิปไปไกลดิ
ขอโทษครับ
เรียบร้อยแล้วกูว่า
ขอข้าวครับ ใส่ครับสวยครับ
เออสาลายสาลาย
ลุยครับ
เอ้ยไอ้หัวหน้าเชฟ
ข้าวครับ ข้าวครับสวยครับ
เฮ้ยข้าวยังไม่สุก
<laughs> สวยครับ
โอ้ยไอ้ เอ้ยด้วยกูจะวางจานให้ก็วางไม่ได้
เอา
เอ้ยโอ้
เอ้ย
อันนี้ไม่ใช่
คนหุงข้าวไอ้ไกลเนี่ย
โทษทีโทษ ที
ไอ้เหี้ยแข่งกันอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
โอ๊ย โอ๊ย
โทษที โทษที
ให้คะแนนเรากำลังดีคะแนนเรากำลังดีเรื่อยๆ
เอ้ย
ขาดข้าวแล้ว
เรื่อย
เข้าเข้าใส่มันตรงเอออันนี้มันอยู่นานแล้วนะจานเนี้ย
นะขาดข้าว ขาดข้าวขาดข้าวแล้วเสิร์ฟอะไรไปวะน่ะ
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
มันมีอันเดียว
ๆเอาไป
สวยครับ เออ เออโอเคแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
เอาไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
ไอ้อา
โอ้ยพันเก้าชิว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 
ตั้งแต่มีแผนกเรียงจานดีขึ้นเยอะไอเวน แบง
นี่ขนาด
ง่ายง่ายง่าย
นี่ขนาดยังไม่มั่วนะเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงรอดูล้างจานนะเดี๋ยวมึงรอดูเลย ใครจะเป็นเป็นในคนครัว เฮ้ย
เกมเกมนี้มันง่ายเว้ย
เอ็ม วีพีเหรอ
ตอนนี้เมื่อยเมื่อยนิ้วโป้งมากเลยเนี่ยกด spacebar ไม่หยุดเลยเนี่ย
ล้างจานล้างจาน
spacebar มันต้องกดด้วยเหรออ๋อมาถึงโอ้ยกูนี่แหละ
กูเรียงของไง
เอาแผนกล้างจานไปคนเดี๋ยวกูล้างก็ได้อะ
อ่าอ่าเดี๋ยวโยนข้าวข้ามไปให้นะ
ไม่ต้องโยนก็ได้
เอามามา
ไป
อ้าว
ไป ไป
โอเค เฮ้ย
พอแล้วพอแล้วพอก่อนพอก่อน
โอเคโอเค
เฮ้ย
อ่าสับ
อ้าวงั้นหัวทิ่มหัวตามหมดแล้ว
อ่าขอแตงกวาอยู่ไหนวะอ๋อแตงกวาอยู่ฝั่งนู้นเอ้ยไม่ต้องโยนสาลายไอ้น้อง
เอาละ
ไอ้ไอ้ลุงไม่ต้องโยนสาลาย
โยนไปทำไม
<laughs>
เออ เอ้ยไม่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 
อ่า
ใครก็ได้ใครก็ได้สักคนที่เลี้ยงข้าว
เฮ้ย ได้ครับพี่
เอาเอาเอาให้กูด้วย
เอาไป ขอเอ้ยขอ
มันต้องมันต้องมีคนเอาจาน
จานจานอยู่ฝั่งนู้นนี่
เอ้ยขอไอ้นี่หน่อยพี่ เออสวยอันนี้อะไรที่อยากได้ ซับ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  โอ้
อันนี้อะ โอ้ยอย่าเฟี้ยงใส่กู
เอาจานเอาจานไหมเขาหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมันมั่วไปหมดแล้ว
เอามึงเอาอะไรกันแน่เดี๋ยวมึงจะมึงจะทำอะไร
เฮ้ย
ต้องมาจะไม่ให้กูก็ช่วยไหมล่ะเพื่อนเอ้ย
พอก่อนแตงกวาพอก่อน
พอแล้วพอแล้ว
มัน
กุ้ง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 จานขอจาน
มันลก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 
มันยังไม่มาไงให้ทำไงเลย
อ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นอย่าลกอย่าลก อย่าลกอย่าลก
ไม่ต้องห่วงหรอกถ้ามันเสร็จแล้วเดี๋ยวกูมาแน่อาจารย์นะมึงเห็นไหมไอ้ไอ้ไอ้ข้าวผัดกันอะไรสักมันขาดอะไรเนี่ยอันนั้นน่ะขาด
ใครก็ได้เอาบริจาค มีข้าว
เฮ้ย
แตงกวาน่ะเอาแตงกวา
เอา
เฮ้ย
ใส่เข้าไปสิ
ข้าวมาให้กู
สามอ่ะกุ้งสาม
เอาแตงกวาใส่เข้าไปหน่อยอันนั้นน่ะ
เอ้ยกุ้งกุ้งมันมันมันไม่มีจาน
ไอ้เหี้ยกุ้งไอ้
ไม่มันมีจานอันนั้นน่ะว่าไอ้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 อะไรนะไอ้สาหร่ายกับข้าวน่ะมันเป็นจานแล้วอันนั้นน่ะ
เอาจานมาจานมา
ขาดแตงกวาน่ะสับแตงกวาใส่ให้หน่อยเนี่ยเนี่ยจานเนี่ยจานเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออตัดแตงกวาใส่ให้หน่อยแล้วก็อย่าเพิ่งเสิร์ฟก็ได้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนก็ได้
อันนี้อันนี้ยังไม่มีข้าวเอากุ้งก่อน
ขอจานหน่อยขอจานหน่อยขอขอจานหน่อยจะใส่กุ้ง
กำลังล้างอยู่ครับ ใจเย็นเป็นไหมเฮ้ย
สวย สวยพี่
ไปไปไป
ขอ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 กุ้งอีกที่
ไปไปแฟงไปจัดเลยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวหุงข้าวมันหุงข้าวมันไม่เยอะขนาดนั้นแฟงไปไปสับเลยก็ได้
ขอกุ้งอีกที่ เอ้ยมึงใส่โอ้ย มันไม่มีจานเลย
เออ
เอ้า
เออวะ
ไอ้แฟงไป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 เรียงก็ได้ไปเรียงไปสับด้วยอ่ะ
แตงกวา
อ่าอันนี้อ่ะ
อันนี้ต้องใช้ข้าวแล้วเอาข้าวมาเอาข้าวมาแฟงเอาข้าวมาหน่อย
นี้ เอ้า
อ่ะข้าว
เออ
เออเออ เออ
ไปขอแตงกวาหน่อยครับ
พอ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 
ขอแตงกวาหน่อยครับ
สับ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 
ต้องอยู่ฝั่งนู้นละถูกแล้วทามเชื่อกูเถอะ
เออเออ
เออ
มันไม่พอหรอก
ไอ ไอไอต้นไปอยู่ฝั่งนู้นก็ได้
เอาหุงข้าวไปหน่อยหุงข้าวหน่อย ข้าวพอแล้ว ข้าว
เอาหม้อมา
ขออีกที่หนึ่ง ขออีกที่หนึ่ง
กุ้งสองที่นะ
ใจเย็นใจเย็นทำตามออเดอร์ครับ
โอเค
เอ้ย
แตงกวา
เอ้ย
<laughs> กูเสิร์ฟดิ
ยาเออ
เออก็ยังไม่ใส่ไง โอ้
โอ้ย แปดร้อยแปดร้อย
เริ่มเริ่มแล้ว
เริ่มมั่ว
เริ่มไม่กินแล้ว
เริ่มมีกลิ่นละ อ๋อลืมกดขอโทษที ขอโทษทีขอโทษที
เป็นบาปมาทางชีวิตมันเพิ่งลืมกดใช่กันแล้ว
เมื่อยเมื่อยวันนี้เมื่อย
โหจะปวด
เป็นแต่พิเศษวะ
อ๋อ
เอ้ย ไป เก็บกระดูก
High level เขาบอก High level
มันจะยากเท่าไหร่กันเชียววะ เออมันยังขึ้นไม่ได้ปะ
ไปได้ต้องล้อ
ไม่มันมันต้องมีพวกไอ้นี่ไหนเออนั่นแหละ
นั่นนะข้างนั้นไหนวะล่ะมันต่อแล้วนะ
ว้าว จะยากเท่าไหร่กันเชียววะ มันไม่มีอะไรเกินใจหรอกอุ้ยอ๋อมันต้องข้ามมาฝั่งนี้ก่อนอีก
เออ
เก้าร้อยเองชิวๆเป้า
เมื่อกี้แปดร้อย
มึงดูด่านด้วย
เมื่อกี้แปดร้อย อ่ะละสองฝั่งน่าจะกำลังสุ่มแล้วล่ะใครอยู่กับใครอ่ะน่าจะเหมือนเดิมแหละ
<laughs> อุ้ยรอบนี้มีอะไรอ่ะ
ตัวนี้ต้องไปนี่ต้องบด
หนึ่ง
นึ่ง
เออบดด้วย
บด
ต้องไป
มีบด
ข้าว
บดอ่ะ
เอา
ทำแป้งอ่ะทำแป้ง
อ๋อเอาข้าวไปบดแล้วก็เอา
ไปทำเกี๊ยวอะ
แล้วก็ไปนึ่งอ่ะ
โอเค โอ้
มันแบ่งอย่างนี้จริงๆเลยมันแบ่งตามไว้ดิตามอันดับการเข้าห้อง
เอา
ข้าวข้าวอยู่ไหนข้าวอยู่ฝั่งนู้นปะ
ทำไมใคร
เนี่ยจ้า
ข้าวอยู่
ข้าวอยู่ฝั่งนี้
ไป
เฮ้ย
กูเอาข้าวไปทำให้ก่อน
เนื้อต้องบดปะ
เนี่ยเนี่ยต้องนึ่งเนี่ยต้องนึ่งเนี่ยต้องนึ่ง
อ๋อเนื้อเนื้อต้องนึ่งข้าวต้องบดโอเค
ข้าวบดอ่ะ
ข้าวบด
อ๋อข้าวต้องบดต้องข้าวอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อ อ๋อรู้ละเนื้อต้องสับก่อนหรือเปล่า
เออเอาเอาเนื้อมาเอาเนื้อมาเอาเนื้อมา
ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
กดกดอะไรสับอ่ะ
กด control
คน
อ่าอันนี้ไม่ได้สับ
ใช่ไหมใช่แบบนี้ไหมวะ
ไม่ต้องเอาข้าวมาก่อนเว้ยเอ้ยเอาเอาแป้งมาก่อนแป้งแป้งอะแป้ง
เอ้ยจะไฟไหม้แล้วจะไฟไหม้แล้ว
ได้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 
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย หยิบออกมาเออเนี่ยเนี่ยเอาเอาเอาเนื้อไปนึ่งเอาเนื้อไปนึ่งเอาเนื้อที่สับแล้วเนี่ยไปนึ่ง
นึ่งไม่ได้ต้องเอาเอาข้าวมา
ใช่มันต้องเอาข้าว
ต้องใส่ข้าวด้วยเหรอ เอาเนี่ย โอ้โห
แป๊บนึงนะ
อ้าว กลายเป็นข้าวสองจาน
เออเดี๋ยวขอ ขอลองอะไรก่อน
อันเนี้ย เฮ้ยมันต้องใส่กันมันต้องใส่กับเนื้อนี่
มันยังไม่เสร็จมันยังไม่เสร็จ
ไม่ทางมันต้องเอาปลานึ่งเลยเว้ย
เออปลานึ่ง
ปลาคือนึ่ง
เออขอโทษครับขอโทษครับ
ตอนนี้เอาเนื้อกับไอ้นั่นน่ะกับข้าวอ่ะเบียร์
เอ้ย
เนื้อมันนึ่งไม่ได้เนื้อมันนึ่งไม่ได้ต้องต้องต้องปั่นให้เสร็จก่อนเบียร์
มาก่อน เบียร์ต้องเอาไปต้องเอาข้าวกับเนื้อมาก่อนใช่ต้องเอาข้าวปั่นมาก่อนใช่ป่ะเสร็จแล้วก็เอาเนื้อมา
เออนั่นแหละปั่นก่อน ใช่แล้วปลาปลา
เออ
เอาปลามาปลามามา
เอาเอาเอา
อ่าอันนี้ทิ้ง <laughs> ขอข้าวหน่อย
ทานไปโยนข้าวมันก็ได้
เฮ้ยที่เติมอยู่ฝั่งนู้น
นะปรับแล้ว
ที่เติมอยู่ฝั่งนู้น เฮ้ยอันนี้อันนี้เหลือไปนึ่งปะ
ใช่ใช่มามามา
ทำไมกูปั่นเนื้อไม่ได้วะเนี่ย
เฮ้ย มันมันยังไม่มีหม้อ เฮ้ยเอาเอาเอาเนื้อเอาเนื้อมาใส่แล้วใส่ทีเดียวเลยดีกว่าพอก่อน
อ๋อ
นั่นน่ะไปไปไป
ข้าวพอก่อน
โอเค
โบคือไปแล้ว
อ๋อมันต้องสับก่อน
เอ้ยทำมันยังไม่เสร็จเลยไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย เสร็จแล้วแฟง
เสร็จแล้วเหรอ
เฮ้ย
อ๋อโอเคเข้าใจละ
ปลา
ฝั่งฝั่งเสิร์ฟอยู่ฝั่งนู้นนะเพื่อนเสิร์ฟ
ปลานึ่ง
อืมอืมอืมปลาทำไปแล้วไง
เสิร์ฟเสิร์ฟ เนี่ยเนี่ยอยู่ในจานอยู่ในจานอยู่ในจานนี่นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ปลาไปเสิร์ฟเลย เออเอาหม้อนึ่งคืนด้วย
ปลานึ่ง
อ่า
เนื้อ
อ่ะ ขอคืนด้วยนะ
โหมีข่าวดีจะบอกต้น
อะไร
จ้าจ้า
ต้องล้างละจานอะฝั่งนู้นอะทาเอาทานไปฝั่งนู้นหน่อยเออ
ไปไป
อ่ะล้างจานให้
เอาแล้วแล้วแป้งอะแป้งกูใส่ให้อะ
อันเนี้ยอันเนี้ยไปนึ่งได้เลย
แล้วทำไมมันหยิบปลา
ไม่ใช่
อันเนี้ยไปนึ่งได้เลย
ไม่ได้วะเนี่ยมันเป็นไรเนี่ยต้องกด spacebar ค้างด้วยเหรอ
เนี่ยไปนึ่งได้เลย
เออ
ใส่จานเพื่อน
เอาใส่จานเอาเอาเอาหม้อนึ่งคืนมา
แล้วแล้วก็อันนี้ใส่จานเอ้ย
อันนี้นึ่งอันนี้นึ่ง
เออไอ้นม
ทำไมมันใส่ไม่ได้อะ
ขอป้าขอป้าก่อนขอป้าก่อน
ขอปลาก่อนปลาก่อนปลาก่อนใส่จานใส่จานใส่จานแล้วเสิร์ฟ
อ๋ออ๋อ ทำไมนี่มันใส่หม้อนึ่งไม่ได้อะ
ยังไม่เสร็จเปล่า
มันมันไม่มีหม้อมันไม่มีหม้อ
ไม่มันยังไม่เสร็จเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้เสร็จแล้วเนี่ย
อันไหน
อันนั้นไหนที่เบียร์เอามาให้อะ
อันไหนอะ
เออนี่นี่นี่เออ
อันเนี้ยนะ
เออมันเราใส่ไม่ได้อะ
นั่นแหละ
เอาแล้วใครเอาโอ่งมาวางอะ
ไม่รู้
ใส่ข้าวก่อนต้นใส่ข้าวใส่เนื้อเดี๋ยวใส่ข้าวใส่เนื้อ
ใส่ข้าวใส่เนี้ย
เออวาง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 
อ่าไปรอเสิร์ฟก็ได้รอเสิร์ฟรอส่งจานก็ได้รอหยิบวัตถุดิบให้กูก็ได้
เอา
กูหยิบนี่ให้
ไอ้ต้นล้างจานเลยเพื่อนกูไหวละกูชิวละรู้ละ
ได้
อุ้ย อันนี้นึ่ง
ว่าต้องมีคนในครัวแค่คนเดียวอะ
ใช่ไงถึงได้บอกไง มันต้องมีอย่างละคนแล้วก็รอทานมารอส่งจานรอเสิร์ฟรอส่งวัตถุดิบอย่างเดียวพอแล้ว
เอานี้นึ่ง
นึ่งนึ่งนึ่งแฟงแฟง
เออ
ไม่ทันไม่ทัน
ปลาอยู่ไหนวะ
ที่นี่ปลาปลานี้เสิร์ฟได้นะ
เอา เสิร์ฟได้แต่มันไม่เรียงไง
ล้างจานเลยเพื่อน
เออเสิร์ฟไปเถอะเวลาไม่พอแล้วเพื่อน
อันนี้หนึ่ง
เอาใส่ใส่ไป
แล้วก็มีปลา มีปลาด้วยนะ
เออปลากำลังนึ่งอยู่
หยิบหยิบหยิบจานมาให้หยิบจานมาให้ต้นล้างหน่อย
มันไม่ทันแล้ววะนึ่งไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวเราเอาใหม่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 
เออ
ไม่ชิน
มันวิ่งชนกันแล้วมันงงไงถึงได้บอกไง
ใช่ใช่ใช่ตอนแรกตอนแรกงงไปนิดนึงเอาใหม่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 
เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำเรียงใส่จานแล้วก็
Round two. Fight.
เนื้อไม่ต้องเนื้อไม่ต้องส่งมานะเนื้อเนื้อ
แล้วก็ค่อยๆส่ง
เออเออเนื้อเนื้อเดี๋ยว
ทำเลย
เออเนื้อทำไปเลยเดี๋ยวกูเอาข้าวโยนไปไว้ก่อนนู้นให้ก่อน
เนื้อทำเองเลยรู้ละรู้ละรู้ละ
ไปไปไป
เดี๋ยวสแต็กข้าวไว้ให้ก่อน เออทำสแต็กข้าวก่อนก็ได้ต้นเกมอ่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวกูทำปลา
อ่าโอเค
เออมึงมึงทำปลาใครก็ได้สแต็กคนนึง
ก็ใช่กูเลยกะว่าจะพวกกูจะอยู่ข้างในไงเลยกว่าจะก็จะ
เออ
เออถ้าถ้าต้นต้นถ้าว่างเอาเนื้อมานี่หน่อยก็ได้เอาเนื้อมาตับให้หน่อย
ทำปลา
เยี่ยม แม่นซะเหลือเกินกู
เตี้ย
รอสตันเลย
เออยังไม่เสร็จ
เดี๋ยวไปเสิร์ฟให้ทำทำไปเสิร์ฟพอทำรอไปเสิร์ฟ
แป้งแป้งเรียงเลยแป้งเรียงเลยกูเสิร์ฟกูเรียงเสิร์ฟเอง
อันเนี้ยอะ ทำเอาเลย
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
มันมีแดดด้วยไม่ใช่เหรอกูถ้ากูจำไม่ผิดอ่ะเอ้า
แอดไง
ใช่ใช่กด
เออก็ว่าอยู่
ไอ้ alternate กด alternate จะได้
ไม่ไม่ไม่แป้งแป้งเอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อนเนื้อเนื้อก่อน
แป๊บนึงว่านึงว่านึง
เอาเอาปลาไปเสิร์ฟก่อนปลาไปเสิร์ฟก่อน
ใช่แต่แต่ปานจานปลาเสร็จแล้ว
ซ้ายสุด เนี่ยเนี่ยจานเนี้ยเออใช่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 
อันนี้ยังไม่ขาวอยู่เลย
แล้วก็ ขาวเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันอันนี้ดิ
มามามาเบียร์มามา
นี่เนี่ย
อันนี้อันนี้อันอันข้างหน้าเนี่ยอันอันข้างๆกันเนี่ยเห็นปะเออ
เออนั่นแหละ
เสร็จแล้ว ต้นล้างจานเลยเพื่อน
อันหนึ่งโอเค
จะทำเรียงเลย
อ่าเสร็จเสร็จ
เดี๋ยวบดเนื้อยาวๆเลยนะ
เสร็จขนมจีบแล้วมีปลานะ
เออเดี๋ยวเนี่ยปลาทำไปแล้วไง
โอเคเอาต่อออออเดอร์ต่อไปปลา
เนื้อสองเนื้อสอง
อ่าอ่าอ่า เฮ้ยจะจะไม่จะไม่
อ่าอ่า
ล้างจาน
อันนี้เสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้ว
เอาไปคืนนะ
อ่ะคืน
เอาเดี๋ยวทำมา
หนึ่งงาน
เดี๋ยว เอาปลามาสับไว้รอก็ได้
ปลานะ
เอ้ย
เออเนื้อยาวๆเลยว่ะนมนม
ใช่มันเลยบอกมันยาวๆไงมันยังไม่มีปลาเนื้อมาอีกสองอันก่อน
อ่าเน่เน่เน่
ต้องต้องให้แฟรงค์มาเสิร์ฟอ่ะ
เน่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 
อ่าอ่า
เพราะว่า จะดีกว่า
เราได้แล้วแต่
ถ้าถ้าถ้าว่างแวะแวะปลาเข้ามาสักสองสามอัน
อ่าได้แล้วแต่
ตอนนี้กูว่างอยู่ตอนนี้กูว่างอยู่
เออถ้าว่าง
แฟรงค์แฟรงค์ไปเสิร์ฟหน่อย
อ่า
อ่า
มันต้องเสิร์ฟเนื้อก่อนไม่ใช่เหรอ
อันไงเนื้อ
กูคนเดียวมึงจะออกมาไว้ให้กู
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปให้
อ่าต่อไปปลายาวๆ
เออพักก่อนพวกมึง
อ่าทีนี้ง่าย อันนี้ไม่ยาก
ต่อไปปลายาวๆปลายาวๆ
ช่วยช่วยช่วยปลา
ฝั่งนี้ตอนนี้ฝั่งนี้ทำได้แค่ไอให้กำลังใจละ
ล้างจานไงเพื่อน
เออวาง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 นี่ ตอนตอนนี้ตอนนี้ฝั่งเราว่างแล้วเพื่อนเดี๋ยวกูช่วยล้างจาน
จะไม่ว่างอีกสองออเดอร์ละ
ปลาสองที่ ปลาไข่อีกที่หนึ่ง
อ่ะ
โอเค แล้วก็สอง
กระทะมา
สองอันนี้เสร็จแล้วนะ นี่สองอันนี้เสร็จแล้ว
เออ
เอาข้าวไปสิ
ปลาสุดท้ายละปลาสุดท้ายละ เอานี่ไปอื้อนึ่งต่อก่อน นี่ทำ
อ่ะ เออ
เอ้า
มีสองอันนะ
มันติดอะไรวะเนี่ยติดปลา
เฮ้ยจริงๆถือถือไอ้นี่มาเลยก็ได้นะถือหม้อนึ่งมาเลยก็ได้ถือหม้อนึ่งแล้วมาหยิบอ่ะ
เออ
เออเนี่ยแบบนั้นอ่ะเออมันจะง่ายกว่า
ก็ง่ายกว่า อืม ต้นนะ
อ่ะแฟง
อืม
อ่ะแฟง
ต้นนะ
เอ้า
อีกนิดเดียวอีกอีกอีกสักได้สักเมนูไหม
เคลี้ยงเลย
เอ้า
มันเคลี้ยงไม่ได้อันนั้นน่ะอันที่ไอเบียมันทำมันเคลี้ยงไม่ได้
เอ้า
อันนั้นยังไม่เสร็จหรือเปล่าอันนั้นน่ะเดี๋ยวเสร็จแล้ว
เสร็จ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 มันเสร็จหมดแล้ว
โอเค ขอปลาไอ้เหี้ยลืมไปแล้วนึงอันนั้นไปสองอันก็อะไร ได้แต้มอยู่สองอันเนี้ยน่าจะได้สองอันอยู่ ตกลง
เฮ้ยกระตุก
เก้าร้อยละผ่าน
จริงว่าได้อีกอันด้วย
ได้คูณสี่ไง
เชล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 
เมื่อกี้กูกระตุก
ก็ไม่อยากเท่าไหร่นี่วะ ดันดันเบิร์ดเอยดันไฮคงไฮคาร์ดอะไร
challenge น่ะ
ชี้
เชฟใหม่โบกมือมึงอยู่นะ
เออ
ใจเย็นใจเย็น
มันมันไม่ไปอ่ะ waiting for player เนี่ยเนี่ยไอ้มัน better next better luck next time อยู่เนี่ย เอาละครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความสนุกสนานภายในวันนี้ภายในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ตัวผมก็ต้องขอกราบลาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ See ya bye.